มะม่วงของของแบบ อะไรที่เป็นแบบเราชอบมากนะคะ อร่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องน้ำน้ำบ้านและสวนนะคะนี่ อืม อีกสักคำ แบบ ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะอันเนี้ยทานให้ดูนะคะว่า ว่าอร่อยขนาดไหน อีกสักคำ แบบ ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะอันเนี้ยทานให้ดูนะคะว่า ว่าอร่อยขนาดไหนโปรดของใครหลายๆท่านนะคะ อีกสักชิ้นหนึ่ง แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ ใส่กะปิใส่กุ้งใส่น้ำตาลเราจะมาชิมกัน นี่นะคะ มะม่วงของของแบบ อะไรที่เป็นแบบเราชอบมากนะคะ มะม่วงของของแบบ อะไรที่เป็นแบบเราชอบมากนะคะ มะม่วงมะม่วงเราหั่นไว้นี่ มา ร้อนๆอย่างนี้ต้อง มะมะม่วงน้ำปลาหวาน ของ อร่อย หอมซอย พริก เคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม หอมซอย พริก เคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม ตาล หอม ซอยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องน้ำน้ำบ้านและสวนนะคะนี่ อืม นี่นะคะ มะม่วงนะคะมะม่วงนะคะ มีน้ำปลาหวาน ชื่นใจ อร่อยลอง คุณได้ลองลองมาชิมกัน ลองไปหาชิมกันนะคะ เราทำได้แค่มีกุ้งแห้ง น้ำตาล ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะ อันเนี้ยทานให้ดูนะคะ ว่า ว่าอร่อยขนาดไหน น้ำพริกนะคะน้ำพริก น้ำปลาหวาน มีน้ำตาลนะคะมีกุ้ง แล้วก็หัว คุณได้ลองลองมาชิมกัน ลองไปหาชิมกันนะคะ เราทำได้แค่มีกุ้งแห้ง น้ำตาล หอม ซอยนะคะ ขอบอก ลองทำนะคะ ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะอันเนี้ยทานให้ดูนะคะว่า ว่าอร่อยขนาดไหน ชื่นใจ อร่อยลอง ใส่กะปิใส่กุ้งใส่น้ำตาลเราจะมาชิมกัน นี่นะคะ ว่า ขอบอก ลองทำนะคะ ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะอันเนี้ยทานให้ดูนะคะว่า ว่าอร่อยขนาดไหน มะม่วงของของแบบ อะไรที่เป็นแบบเราชอบมากนะคะ แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ ตาล หอมซอยนะคะ อร่อย อีกสักคำ แซ่บ น้ำพริกนะคะน้ำพริก น้ำปลาหวาน มีน้ำตาลนะคะมีกุ้ง แล้วก็หัวโปรดของใครหลายๆท่านนะคะ อีกสักชิ้นหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องน้ำน้ำบ้านและสวนนะคะนี่ อืม อีกสักคำ แซ่บ อร่อย ใส่กะปิใส่กุ้งใส่น้ำตาลเราจะมาชิมกัน นี่นะคะ ว่า ขอบอก ลองทำนะคะ ใส่กะปิใส่กุ้งใส่น้ำตาลเราจะมาชิมกัน นี่นะคะ ตาล หอมซอยนะคะ ทานให้ดูนะคะอันนี้ทานทานให้ดูนะคะอันเนี้ยทานให้ดูนะคะว่า ว่าอร่อยขนาดไหนหอมซอย พริก เคล้าให้เข้ากันนะคะ อืม นี่นะคะ มะม่วงนะคะมะม่วงนะคะ มีน้ำปลาหวาน อีกสักคำ แซ่บ แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ช่องน้ำน้ำบ้านและสวนนะคะนี่ อืม อร่อย แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ แซ่บ นัวๆนะคะนัวจริงๆแล้วก็อร่อย ขอเลือกก่อนนะคะ น้ำพริกนะคะน้ำพริก น้ำปลาหวาน มีน้ำตาลนะคะมีกุ้ง แล้วก็หัว